เรกิเนี่ยหลายคนคิดว่าในศาสตร์ของพลังงานเรกิเนี่ยเป็นเรื่องงมงายหรือเปล่า จริงๆแล้วในห้าโคชาสิ่งสำคัญก็คือมันจะมี physical พลังงาน อารมณ์ สติปัญญา แล้วก็กรรมะนะคะ ซึ่งเรกิเนี่ยช่วยในการทุเลาเบาบางนะคะ พลังงานเนี่ยจะเข้าไปชำระล้างแล้วก็เยียวยาจิตใจ อันนี้พลังงานเนี่ยมันทำงานยังไง การทำงานของเรกินะคะทำอย่างไร การทำงานของเรกิเนี่ยเป็นการใช้พลังบำบัดเนาะอ่า เรเนี่ยก็คือความเป็นสากลนะคะ กิเนี่ยคือพลังงานนะคะ ก็คือพลังงานสากลที่เป็นพลังงานจักรวาล พลังงานจักรวาลนี้ส่งผลต่อใครนะคะ ส่งผลต่อผู้รักษาและผู้ได้รับการรักษาในห้าอย่างนี้ หลายคนคิดว่าการรักษาเรกิเนี่ยเป็นหนทางเดียวนะคะ ที่จะรักษาโรค ซึ่งไม่ใช่นะคะ จริงๆเราเนี่ยสามารถใช้รักษา กับการแพทย์ทางเลือกนะคะ คือใช้ร่วมกับการแพทย์ได้ทุกอย่าง ไม่ว่าเราจะใช้สมุนไพรหรือเราจะใช้การแพทย์สมัยใหม่ ไม่มีอะไรที่ต้องยกเลิก เพราะฉะนั้นนะคะ การใช้เรกิจึงร่วมกันกับการแพทย์ได้ แล้วก็มีงานวิจัยจากสหรัฐอเมริกา แล้วก็ต่างประเทศทั่วโลกนะคะ ที่ผู้ป่วยนะยอมรับว่าเมื่อเขาได้รับการรักษาด้วยเรกิแล้วสุขภาพกายและสุขภาพจิตของเขาเนี่ยดีขึ้น แล้วก็ชีวิตเนี่ยดีขึ้นอย่างเป็นองค์รวมเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องใช้เรกิอย่างเดียว ถ้าในทางศาสนาพุทธนะคะหลายคนอาจจะแบบบอกว่าเฮ้ยมันงมงายไม่สบายก็ไปหาหมอสิมามาทำโบกไม้โบกมือทำไมมาโยนมาอย่างนี้มันจะหายเหรอนะคะ หลายคนคิดว่าการรักษาเรกิเนี่ยเป็นเรื่องไร้สาระนะคะ แต่ว่าแม้กระทั่งในทางพระพุทธศาสนานะคะ อย่างแม้กระทั่งองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็ยังให้พระนะคะสวดโพชฌงค์นะคะแล้วก็แม้กระทั่งองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านประชวรเองเนาะก็ยังให้ลูกศิษย์เนี่ยสวดโพชฌงค์ให้ฟัง เพราะฉะนั้นนะคะเป็นเรื่องของคลื่นพลังงานและความถี่นะแต่ว่าเรกิจะเป็นการรักษาแบบเงียบๆนะคะอาอาจจะเป็นการส่งพลังงานให้ ถ้าจะพูดกันในเหมือนเป็นอิทธิฤทธิ์นะคะ แต่ว่ามันทำได้แล้วก็ไม่ยกเว้นว่าผู้ใดนะคะ ไม่ว่าใครที่มีความตั้งใจที่จะเรียนรู้ศาสตร์เรกิเนี่ย ก็สามารถที่จะรักษาได้นะ แต่ว่าเราจะมีกฎของเรกินะคะ ว่าเราจะไม่มอบพลังงานเรกิให้กับคนที่ไม่เห็นคุณค่านะคะ อันนี้เป็นกฎของคนที่เป็น healer นะคะ เพราะฉะนั้นแต่ความสามารถด้านจิตวิญญาณของเรกินะคะ ไม่ได้รับการยกเว้นเลยแม้แต่เพียงผู้เดียว ไม่มีการยกเว้นนะคะ ทุกคนมีความสามารถที่จะเรียนรู้เรกิ เพียงแค่เปิดใจไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็สามารถเรียนรู้ศาสตร์เรกิ สามารถบำบัดตัวเองและผู้อื่นได้นะคะ ไม่ว่าคุณจะปฏิบัติธรรมมากหรือน้อยนะคะ แต่ว่าคุณก็สามารถที่จะเรียนรู้และเห็นประสิทธิภาพในการรักษาเรกิอย่างน้อยที่สุดก็คือผ่อนคลายได้ รู้สึกสบายตัวขึ้น หรือหลับสบายขึ้นในวันนั้นนะคะ ซึ่งมีผลที่ดีมากๆ